สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกัน <laughs> เช็ดเหงื่อนิดนึง โอ้ my gosh นะคะอ่ะ วันนี้นะคะ topic ของเราก็คือ เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกับพวกที่ทำร้ายจิตใจของคุณสักทีโอ้นะเออสำหรับคนที่ อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานอะไรก็ได้นะที่อาจจะมาทำร้ายจิตใจของคุณนะ แล้วอยากจะรู้เหมือนเหลือเกินว่า อีกนานไหม นะที่จะหมดเวรหมดกรรมกับคนพวกนี้อ๋ออ่านะเดี๋ยวมีไพ่เลือกสี่กองกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามและกองที่สี่นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอีกนานไหมกว่าจะหมดเวรหมดกรรมกับพวกนี้นะ <laughs> อ่ะมีไพ่ให้เลือกสี่กองนะคะตาม step เลยนะก่อนที่จะเลือกทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะอืมหากคุณยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดคุณโอเคแล้วเนี่ยหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่สามออกไปนึกถึงหน้าของคนที่มาทำให้คุณทำร้ายใจคุณนั่นแหละนะอีกนานไหมกว่าจะหมดเวรหมดกรรมกันไปนะลองนึกดูนะคะนึกถึงหน้าเขาดู นะสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังไม่โอเคเนาะกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิดีแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดเนาะหนึ่ง สอง สามหรือสี่ หากคุณ สับสนเนาะทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตา ทำสมาธิใหม่สักสามลมหายใจหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิก็แล้วแต่นะคะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดหากทำแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีทำไปอีกสัก สามสี่ รอบเนาะถ้า สามสี่ รอบแล้วก็ยังสับสนยังไม่แน่ใจแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมากกว่าหนึ่งกองเพราะฉะนั้นฟังทำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาฟังทำนายกันเริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง สอง สามและสี่ไล่ไปตามลำดับนะคะทีละกองทีละกองนะให้เวลาอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เอาละถ้ายังไม่ได้กด pause ไปเลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ ไล่ไปตามลำดับ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของกองที่หนึ่งหน่อยนะคะ ว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะ เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกันไป ขอดูพลังงานของคุณก่อนว่ามันเป็นยังไง โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนว่าติด เหมือนเป็นเวรเป็นกรรมกันมาเนาะ อยู่ อยู่ด้วยแล้วอึดอัดสุดๆนะเหมือนคุณความรู้สึกของคุณคืออยากจะออกจากจุดนี้ก็ยังออกไม่ได้จะอยู่ก็อึดอัด มันอึดอัดใจมากเลย อีกนานไหมกว่าจะหมดเวรหมดกรรมกันไป ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะ เฮ้ย ขอเพิ่มอีก อีก อีกสักหนึ่งใบค่ะ เฮ้ย โอ้โห congratulation เลยค่ะหมดเวรหมดกรรมกันสักทีกับคนที่ทำร้ายจิตใจคุณต้องบอกเลยภายในหนึ่งเดือนนี้นะ ใครที่คิดร้าย ใครที่คิดไม่ดีกับคุณ ใครที่มาคอยทำร้ายจิตใจคุณ มันเหมือนกับว่าโชคชะตาจะช่วยเหลือคุณ ทำให้ คุณได้ไปสู่จุดที่ดีกว่าหรือดีขึ้นนะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาชีวิตจะนำพาคุณน่ะให้ห่างไกลจากคนเหล่านี้ คือคนเหล่านี้จะแพ้ภัยไปเอง คนเหล่านี้จะกระเด็นกระดอนหายไปจากดวงชะตาชีวิตของคุณเอง หมดเวรหมดกรรมกันสักทีค่ะ ภายในหนึ่งเดือนนี้ต้องบอกเลยนะ คนที่คิดร้าย คนที่คิดไม่ดี ศัตรูนะ หรือคนที่ทำร้ายจิตใจของคุณ จะกระเด็นกระดอนออกไปจากดวงชะตาชีวิตคุณ ดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะ เออ มันเหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือทำให้คุณได้อะไรที่ดีกว่า ได้เจออะไรที่ดีกว่า หรือนำพาดวงชะตาชีวิตของคุณไปสู่เส้นทางที่ดี เส้นทางที่แฮปปี้ เส้นทางที่มีความสุข หรือดวงชะตาชีวิตของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะนำพานำทางนะ ทำให้คุณได้ห่างไกลจากคนเหล่านี้นะ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณไม่ต้องอยู่ใกล้ชิดกับคนเหล่านี้ แล้วนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ดีกว่า มันเหมือนสีไม่เสมอกันอะเออ แล้วดวงชะตาชีวิตของคุณมันดีไง ก็เลยทำให้คุณได้เจออะไรที่ดีกว่า หรือนำพาดวงชะตาชีวิตของคุณเคลื่อนที่ไปสู่จุดที่ดีกว่านะ เออ หรือว่าไปเจออะไรที่ดีขึ้น ทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณยกระดับขึ้นนะ มีดวงชะตาที่ดีขึ้น เพราะจะต้องได้ห่างไกลกับคนเหล่านี้นะ คนที่ทำร้ายจิตใจคุณ คนที่ทำไม่ดีกับคุณ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ เขาจะกระเด็นกระดอนไป และตัวคุณจะไปสู่จุดที่ดีกว่า หรือดวงชะตาของคุณจะดีขึ้น ต้องบอกเลยหมดเวรหมดกรรมกันสักที หลังจากนี้ดวงชะตาชีวิตของคุณดีขึ้นแน่นอน เออ นะ ใครแล้วคำนายอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวขอดื่มน้ำนิดหนึ่งนะคะ อืม มาดูกันค่ะ ว่า เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกันไปนะสำหรับคนที่ทำร้ายจิตใจคุณขอดูพลังงานของคุณก่อนช่วงนี้ อืม บุญดี บุญแรง บุญสูง แต้มบุญเยอะ อืม ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะ อ๋อ โอ้โห ต้องบอกเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่หากมีคนมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในช่วงนี้ ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าไม่นานเท่าไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วนะคะ เออ เผลอๆภายในเดือนนี้ เผลอๆอย่างเร็วภายในสัปดาห์ มีโอกาสเหลือเกินว่าจะหมดเวรหมดกรรมกันไปนะ จะมีคนมาช่วยคุณนะ หรืออาจจะมานำเสนอหรือว่าให้โอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่ หรืออาจจะมาช่วยคุณก็ได้นะ ช่วยให้คุณพ้นมาจากคนที่มันทำร้ายจิตใจคุณนะ ช่วยให้คุณพ้นจากคนไม่ดี ช่วยให้คุณได้ออกมาจากวงจรอุบาทนี้ มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีขึ้น คุณเป็นคนที่มีแต้มบุญสูงนะ แต้มบุญแรง แต้มบุญดีด้วยนะ ฐานบุญสูง ทำบุญมาเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลย ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ถึงจะเจอคนไม่ดีเท่าไหร่ หรือเจอ ใครที่มาทำร้ายจิตใจคุณ ก็ต้องบอกเลย อยู่ได้ไม่นาน เขาน่ะอยู่มาได้ไม่นานหรอก คนที่คิดจะทำร้ายคุณอยู่ได้ไม่นาน เดี๋ยวต้องขจรขจายไปไกลนะ ต้องหายไปเอง ต้องกระเด็นไปเองนะ ดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีคนมาช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือนะ ทำให้คุณได้รอดพ้นจากคนแย่ๆ อะไรไม่ อะไรแย่ๆ หรือสิ่งไม่ดีอ่ะนะ เออ จะถูกปัดเป่านะให้ออกไปจากชีวิตคุณ ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นเร็วมาก เร็วมากๆ เผลอๆภายในสัปดาห์นะ หรือภายในหนึ่งเดือนนี้ดวงชะตาชีวิตของคุณดีขึ้นแน่นะ จะหมดเวรหมดกรรมกับพวกที่ทำไม่ดีกับคุณอย่างแน่นอนนะ เขาจะต้องกระเด็นกระดอนไปไกลอย่างแน่ๆนะ ดวงชะตาชีวิตของคุณต้องบอกเลยหลังจากนี้ไม่แย่ มันจะดีขึ้นดีขึ้นแน่ๆ ในเร็ววันนี้โอ้นะใครลัคนาอยู่ที่ไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ อีกสองกองขอดื่มน้ำให้หมดเลยแล้วกันนะคะ อืม ตอนที่หมออัดคลิปนี้ประมาณ จะสี่โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ <laughs> กินวิตามินก่อนเอา อือหือ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ อืม อ่ะ ลุยกันเลยดีกว่า กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าอีกนานไหมกว่าจะหมดเวรหมดกรรมของคนที่ทำร้ายจิตใจคุณเนาะ อันนี้ขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันว่าเป็นอย่างไร อืม ดูจากพลังงานตรงนี้ เอ้ย คุณน่ะเป็นคนที่ โดดเด่น อันที่จริงเขาอยากให้เราดี แต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้ ดีก็ดีเถิดอย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่น เด่นมากจนคนอิจฉา โดดเด่นมากจนคนหมั่นไส้ โดดเด่นมากจนคนนินทากันใหญ่ โดดเด่นเกินไปก็เลยมีคน คิดร้ายกับคุณ อืม แต่ต้องบอกเลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ย เพราะดวงชะตาของคุณดี เพราะคุณมีความโดดเด่น มันก็เลยเป็นที่สนอกสนใจของคนที่อาจจะชีวิตไม่ดีเท่าไหร่นั่นเองนะ อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยว่า อีกนานไหมกว่าจะหมดเวรหมดกรรมของคนเหล่านี้ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้ย อย่าไปแคร์ค่ะ อย่าไปสนใจ อย่าไปให้ค่า ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวเขาจะแพ้ภัยไปเองค่ะ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ คนที่คิดร้ายกับคุณ คนที่อิจฉา นินทา ริษยา ต้องบอกเลยว่าจะแพ้ภัยไปเอง ดวงของคุณนะมันแรง ดวงของคุณนะมันแข็ง ดวงของคุณนะมันยิ่งใหญ่ ดวงของคุณนะมันเกรียงไกร เพราะฉะนั้นแล้วใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ เออ เพราะฉะนั้นอย่าไปให้คุณค่ากับคนที่เขาแบบว่าดวงไม่ค่อยดี ดวงชะตาไม่ค่อยดี ชีวิตไม่ค่อยดี ก็เลยมาอิจฉาริษยาคุณ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลย ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ นะ ดวงชะตาคุณโดดเด่นนะ พวกที่อยากจะเป็นแบบคุณมันก็เลยอิจฉา เพราะฉะนั้นแล้วไม่นานเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเขาก็เด่นไปเอง เดี๋ยวเขาแพ้ภัยไปเอง เดี๋ยวเขาก็เลิกยุ่งกับคุณไปเอง ขอให้คุณอย่าไปให้ค่าเขาละกัน อย่าไปให้ความสนใจ อย่าไปส่องสปอตไลท์กับพวกนั้นนะ ทำชีวิตของตัวเองให้ดี happy มีความสุขไปให้เต็มที่ เพราะทันทีที่คุณมีความสุข ทันทีที่ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโต แล้วคุณไม่หันหลังไปมองพวกเขาอะ ชีวิตคุณก้าวหน้าแน่ แล้วคนเหล่านั้นจะยอมแพ้ไปเองค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เร็วๆนี้เดี๋ยวเขาก็เดินออกไปจากชีวิตคุณเอง เร็วๆนี้เดี๋ยวเขาก็ยอมแพ้ไปเอง ขอเพียงแค่คุณอย่าหันหลังไปมองเขาเท่านั้นเอง คุณเดินนำหน้าเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาหันหลัง อย่าเสียเวลาไปปาก้อนหินใส่หมาที่มันเห่าคุณค่ะ เดินหน้าต่อไป แล้วไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะยอมแพ้ไปเอง หนอ <laughs> เออใครเข้านายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะมาถึงกองสุดท้ายกันแล้วนะขอดูพลังงานหน่อยนะว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างอะไรยังไงเสือไก่กุ้งอืมคุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วค่ะถึงแม้จะมีคนมาคิดจะทำร้ายรังแกอะไรต่างๆคุณก็แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณดวงแข็งดวงแรงแล้วคุณก็เป็นคนเข้มแข็งทางจิตใจด้วยนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยอีกนานไหมกว่าที่เขาจะออกไปจากชีวิตคุณนะคนเหล่านี้เนาะ อืม โอ้ยดวงคุณดีมากค่ะ เออดวงคุณดีมาก โอ้ยดวงคุณดีมากค่ะดูจากพลังงานตรงเนี้ย เข้มแข็งไว้เนาะเข้มแข็งไว้นะคะดูจากพลังงานตรงเนี้ยต้องบอกเลยนะไม่นานหรอก ไม่นานหรอกคนที่คิดร้ายกับคุณคนที่คิดไม่ดีกับคุณคนที่คิดอกุศลกับคุณหรืออะไรต่างๆนะไม่นานก็ออกไปจากชีวิตคุณละนะคุณเป็นคนเข้มแข็งมากนะและดวงคุณแข็งด้วยดวงคุณแรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยไม่นานเดี๋ยวเขาก็ออกไปจากชีวิตคุณแค่อย่าไปให้ค่าเขาอย่าไปสนใจเขามากนะหรืออย่าไปนึกถึงเขามากมันเหมือนทุกครั้งที่คุณนึกถึงเขาคุณดึงเขาเข้ามาในชีวิตคุณน่ะคุณดึงความโชคร้ายหรือโชคไม่ดีเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาทำไม่ดีกับคุณอย่าไปให้ค่าอย่าไปให้แสงอย่าไปสนใจนะอย่าไปสนใจอย่าไปนึกถึงค่ะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยถ้าเกิดคุณไม่นึกถึงนะเดี๋ยวเขาก็ออกไปเอง อืมแต่ที่บางครั้งบางทีเขายังอยู่ในชีวิตคุณยังมาเกี่ยวข้องมาทำให้คุณขัด ขัดเคืองขุ่นเคืองหัวใจเนี่ยเพราะคุณไปให้ค่าเขาเองอืมจริงๆแล้วเขาไม่มี ไม่มีความสามารถอะไรที่จะมาทำอะไรคุณได้เลยด้วยซ้ำแต่ใจคุณไปรับมันไว้เองนะจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่แคร์เขาเลยเขาทำอะไรคุณไม่ได้เลยค่ะนะเขาไม่มีทางและไม่มีวันที่จะทำอะไรคุณได้เลยขอให้คุณตั้งตนอยู่ในคุณงามความดีคิดดีพูดดีทำดีสื่อสารสิ่งดีๆนะเออกระทำในสิ่งที่ดีประพฤติดีรักอยู่ในศีลในธรรมยังไงยังไงเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้เผลอๆเร็วๆวันนี้นะ เดี๋ยวเขาก็ออกไปจากชีวิตคุณเองอะคุณแค่อย่าไปให้คุณค่าเขาแค่นั้นพอค่ะเพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ยถ้าคุณไม่ให้ค่าเขานะเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วอะเออเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ค่าเขาอย่าไปเสริมแรงเขาเนาะเอออย่าไปตามเกมเขาอย่าอย่าไปสนใจ นะเออเพราะไม่งั้นน่ะถ้าเกิดคุณไปสนใจไปให้ค่าเขาเขาก็มีพละกำลังมีพลังมหาศาลในการที่จะมาทำอะไรคุณได้ไงนึกออกนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้ค่าไม่ให้แสงไม่ให้คุณค่าไม่ให้ความสำคัญเขาเนี่ย เร็วๆนี้เดี๋ยวเขาก็ออกไปจากชีวิตคุณเองอะ เร็วๆนี้เดี๋ยวก็มีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาแบบ ต้องเดินออกจากชีวิตคุณเอง และอย่างหนึ่งนะต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ เออเพราะนั้นอย่าไปให้ค่า อย่าไปให้แสง อย่าไปให้ความสนใจเขานะ ดูจากพลังงานตรงนี้ภายใน ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ก็ไปละนะทำอะไรไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งคุณคุณมีคนรักเยอะ คุณมีคนคุ้มครองเยอะ คุณมีคนที่เป็นกัลยาณมิตรเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกัลยาณมิตรก็จะปกป้องคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองคุณ เขาทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอนนะคะ แล้วอย่างหนึ่งโอกาสที่เขาจะที่คุณจะหลุดพ้นจากจุดเนี้ย มันก็แค่ให้คุณจดจ่อในสิ่งที่คุณควรจะจดจ่อ หากเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆ คุณก็จดจ่อในเรื่องของการงานของคุณนะ ไปสนใจในสิ่งที่จำเป็นและสำคัญต่อชีวิตคุณค่ะ สำหรับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณหรือทำร้ายจิตใจคุณ อย่าไปให้คุณค่า อย่าไปให้ความ อย่าไปให้ความสำคัญนะ แล้วไม่นานเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเขาก็หันหลังไปเอง เดี๋ยวเขาก็ยอมแพ้ไปเองนะ เพราะเขาทำอะไรคุณไม่ได้นั่นเอง เออ นะ ใครได้ทำนายอย่าทำนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ เออ นะก็ topic ในวันนี้สำหรับคนที่แบบอาจจะเจอคนที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มาทำร้ายจิตใจมาอิจฉาริษยาหมั่นไส้หรือว่าอาจจะทำร้ายจิตใจคุณก็แล้วแต่ถามว่าเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกันไปมันก็คือเนี่ยเร็วๆทั้งนั้นเลยเนาะจริงๆแล้วดวงชะตาส่วนใหญ่นะแต่ละกองแต่ละกองก็ค่อนข้างเร็วเร็วทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้ยึดมั่นในคุณงามความดีเข้าไว้แล้วกันนะไม่นานเท่าไหร่คนที่คิดไม่ดีเดี๋ยวเขาก็จะต้อง แพ้พ่ายพ่ายแพ้แพ้ภัยตัวเองไปอยู่เลยอยู่ดีนะคะเพราะนั้นตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ความดีจะปกป้องคุณจากภัยอันตรายต่างๆอย่างแน่นอนนะคะก็ฝากไว้ด้วยละกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการ พูดคุยนะหรือการทักมาคุยหรือคำชื่นชมคำชื่นชอบคำแนะนำอะไรต่างๆที่ให้กับหมอขอบคุณมากๆจริงๆเป็นกำลังใจดีๆให้กับหมอมากๆเลยในการทำคลิปดีๆนะให้กับทุกๆคนเป็นแนวทาง guideline ในการใช้ชีวิตหรือว่าเป็น พลังบวกเนาะให้กับทุกๆคนเลยนะในการใช้ชีวิตด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักมาทาง ไลน์ Official กับแฟนเพจ Facebook Aum Tharinee แม่หมออั้มธรรมทาโร่จะตอบเร็วที่สุดส่วนช่องทางอื่นๆทักมาได้แต่อาจจะตอบช้าหน่อยเนาะเพราะไม่ได้มีคนช่วยดูเท่าไหร่นะคะ เอ่อ ถ้าเต็มเป็น ไลน์ Official กับแฟนเพจ Facebook จะตอบเร็วนิดนึงนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะดูแบบไลฟ์ แบบฟรีเนาะก็จะมีไลฟ์สดไลฟ์สดไม่แน่ไม่นอนแล้วแต่ความสะดวกของหมอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยติดตามกันไว้กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดทุกการไลฟ์ของหมอนะคะส่วนใครที่อยากจะดู Pick a Card แบบแบบฟรีๆแบบนี้ก็คอมเมนต์หัวข้อมาที่คุณสนใจหมอจะหยิบหัวข้อของคุณมาทำนะคะจะได้ทำ Pick a Card ดูฟรีกันไปนะคะส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวอย่างที่บอกไปทักมาทาง ไลน์ Official หรือแฟนเพจ Facebook Aum Tharinee แม่หมออั้มธรรมธาโรนะคะก็ สังเกตด้วยแล้วกันเนาะเพจของหมอนะคะชื่อ Aum Tharinee ภาษาอังกฤษภาษาไทยแม่หมออั้มธรรมธาโร แฟเฟซบุ๊กส่วนตัวธารินีธรนานภาษาอังกฤษนะคะ YouTube Aum Tharinee ภาษาอังกฤษนะคะเอ่อ ไอ จี Aum Tharinee ภาษาอังกฤษนะคะเอ่อ Thread Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ X Aum Tharinee ภาษาอังกฤษภาษาไทยแม่หมออั้มธรรมธาโรนะคะแล้วก็ TikTok Aum Tharinee ภาษาอังกฤษนะคะดูผู้ติดตามดูจำนวนผู้ติดตามให้ดีนะคะเออถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันดูผู้ติดตามน้อยๆอาจจะไม่ใช่นะคะของหมอมีค่อนข้างเยอะแล้วนะเออเพราะฉะนั้นดูผู้ติดตามให้ดีจะได้ไม่พลาดนะคะเพราะว่ามีเพจปลอมอะไรเงี้ยมาเยอะเหมือนกันต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะด้วยความห่วงใยเนาะเป็นห่วงจริงๆนะคะของหมอจะไม่มีการทักไปก่อนนะคะถ้าคุณสนใจจะดูจะต้องทักมาเองนะจะไม่มีการ inbox ไปหาหรืออะไรต่างๆหรือให้รางวัลมอบรางวัลอะไรต่างๆไม่มีนะจ๊ะนะเพราะนั้นระมัดระวังด้วยนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณมากจริงๆสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องสนับสนุนคอนเทนต์ของหมอก็ทักไปทาง Line Official หรือ fanpage Facebook ก็ได้นะคะเพราะว่ามีหลายๆคนทักมาอยากจะให้อยากจะสนับสนุนก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะก็ทักไปทาง inbox ละกันนะคะโอ้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนนะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะก็ขอให้ทุกคนได้รับคำทำนายดีๆนะคะแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตขอให้คำทำนายดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะอันไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ขอให้เป็น guideline แนวทางในการใช้ชีวิตของคุณให้ นำพาชีวิตไปสู่จุดที่ถูกอกถูกใจของคุณในอนาคตละกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย